ท่านจะเห็นนะครับว่าความสำเร็จในการเรียนร่วมนั้นเกิดขึ้นได้จากการเรียนรู้แบบร่วมมือ และต้องมีการติดตามความสำเร็จอย่างใกล้ชิดนะครับจากครู ซึ่งเป็นสิ่งที่มีความสำคัญมาก จากประเด็นนี้นะครับท่านผู้เรียนครับ งานวิจัยของเอมเมอร์และเจเวลส์นะครับในปี สองพันสอง นั้นได้บอกว่าครูนั้นต้องมีบทบาทเชิงลึกนะครับในการกำกับติดตามภาระงานที่ผู้เรียนนั้นได้รับมอบหมาย หมายความว่าอะไรครับ ทุกครั้งที่มีการ ทำกิจกรรมหรืองานกลุ่มในวิชาเรียนร่วมนะครับ ครูจะต้องมีกระดาษหนึ่งแผ่นนะครับที่เป็นตัวบันทึกนะครับหรือจดไว้เป็นหลักฐานว่าผู้เรียนแต่ละคนนั้นมีบทบาทและภาระหน้าที่รับผิดชอบใดๆบ้าง ตั้งแต่ประธานกลุ่มนะครับ หรือว่าผู้ที่ทำหน้าที่ประสานงานกลุ่ม ผู้ทำหน้าที่หาข้อมูล ผู้ทำหน้าที่สรุปข้อมูลนะครับ ผู้ทำหน้าที่นำเสนอ หรือแม้กระทั่งผู้ประเมินกิจกรรมของกลุ่มตนเอง ครูนะครับจะต้องทำหน้าที่ในการ ให้ผู้เรียนทุกคนนั้นได้จดบันทึกรูปแบบของบทบาทของตนเองลงในกระดาษ ซึ่งนี่นะครับจะเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญที่ครูนั้นจะใช้ประเมินถึงการบรรลุตามจุดมุ่งหมายของผู้เรียน และนั่นถือเป็นความสำเร็จแรกของการเรียนร่วม ซึ่งถือเป็นความสำเร็จพื้นฐานนะครับว่าผู้เรียนทุกคนนั้นได้ปฏิบัติตามภาระรับผิดชอบของตนเองไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนผลกระทบที่เกิดขึ้นกับงาน ซึ่งถือเป็นผลผลิตของชั้นเรียนนั้นจะเป็นอย่างไรบ้าง คงต้องเป็นพัฒนาการที่เกิดขึ้นในครั้งต่อๆไปนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการทำงานกลุ่มในครั้งแรกนั้น ครูคงไม่สามารถที่จะเอนเอียงหรือให้น้ำหนักของผลลัพธ์ของงานมากกว่ากระบวนการทำงาน ยกตัวอย่างนะครับ เช่น ครูมีการประเมินงานชิ้นนี้ที่ ยี่สิบ คะแนนนะครับ หากทว่าครูให้การประเมินผลลัพธ์ของงานเป็น ยี่สิบ คะแนนเลยนั้น เช่นความสวยงาม ความคิดสร้างสรรค์นะครับ การเชื่อมโยงกับความรู้การนำไปใช้อย่างละ ห้า คะแนนเลยเนี่ย เท่ากับว่าคะแนนนั้นถูกยกไปยังความสำคัญของมุม ในเรื่องของผลผลิตมากกว่ากระบวนการ นะฮะ คุณครูอาจจะแบ่งกระบวนการทำงานซึ่งเป็นการรายงานถึงภาระหน้าที่ของตนเองนั้น อาจจะอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรืออาจจะเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยก็ได้นะครับ คือหมายความว่าประเมินชิ้นงาน สิบ และประเมินกระบวนการทำงานอีก สิบ นะครับ การประเมินกระบวนการทำงานก็อาจจะเกิดขึ้นได้ตั้งแต่การสังเกตของครูนะฮะ อันนี้ทำได้เลย คือสังเกตจาก จาก จากชั้นเรียนกับ สอง คือการถามตอบกันระหว่างครูกับนักเรียนว่าเขาได้มีบทบาทอะไรบ้างนะครับ และ สาม การประเมินจากการรายงานของผู้เรียนเองนะครับ ซึ่งการประเมินจากการรายงานนี้นะฮะ เป็นสิ่งที่ดีที่สุด เพราะว่าครูนั้นสามารถกำหนด เก็บไว้เป็นหลักฐานนะครับ แล้วก็สามารถที่จะชี้วัดถึงพัฒนาการได้ในกรณีนี้ครูอาจจะทำเป็น Rubric Score ก็ได้นะครับ และผู้เรียนทุกท่านครับ การประเมินชิ้นงานแบบนี้นะฮะ มันเป็นการประเมินแบบ authentic คือเป็นการประเมินตามสภาพจริง หมายความว่าครึ่งหนึ่งหรือเปอร์เซ็นต์หนึ่งของจำนวนคะแนนที่ประเมินถูกตีค่ากับการประเมินในเชิง ปริมาณ คือเป็นตัวชี้วัดอย่างชัดเจน อีกครึ่งหนึ่งอาจจะเป็นการประเมินในเชิงคุณภาพ หรือเป็นการประเมินตามสภาพจริงของผู้เรียนที่เกิดขึ้นก็เป็นไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นรูปแบบการประเมินแบบนี้นะฮะเป็นรูปแบบการประเมินที่เหมาะสม แล้วก็สอดคล้องกับความสำเร็จในการจัดการเรียนร่วมนะฮะ เพิ่มเติมนะครับ ก็บอกว่าครูนั้นสามารถใช้กระบวนการถามตอบเพื่อเสริมสร้างการสอนก็ได้ กระบวนการเช่นนี้นะครับ เมื่อเราถามตอบในชั้นเรียนแน่นอนฮะคุณครู ในหนึ่งกลุ่มเนี่ยจะมีเด็กอยู่อย่างน้อย ห้า คนนะฮะ การตอบของเด็กนั้นอาจจะเป็นการยกมือตอบโดยความสมัครใจหรือว่าเป็นการชี้ตอบหรืออะไรก็ตาม แต่ถ้าลองนึกถึงสภาพความเป็นจริงนะฮะ ถ้าเกิดว่าท่านสอนไปแล้วแล้วถามเด็ก ปรากฏว่าเด็กที่ยกมือตอบนั้นเป็นคนเดียวเลยคือคนที่ มีความเข้าใจมากที่สุดหรือว่าเก่งที่สุดในในการสอนแบบนั้นเนี่ย ก็มันก็จะเกิดการเอ็นเอียงของคะแนนเท่ากับว่าผู้เรียนคนอื่นนั้นไม่มีสิทธิ์ที่จะตอบ เพราะว่าคำตอบที่เด็กคิดก็คือ คำตอบที่ถูกต้อง มันไม่สามารถที่จะมีความคิดเห็นหรือว่าเป็นคำตอบที่หลากหลายหลากหลายได้ หาก ครูเน้นการถามตอบเพียงแค่ yes หรือ no หรือเป็นการตอบตามองค์ความรู้ที่ครูสอน แต่ถ้าเกิดว่าครูนั้นให้วิธีการ ตอบของเด็กเป็นการเน้น การคิดอย่างมีวิจารณญาณนะฮะ หรือว่าการ การใช้ความคิดสร้างสรรค์ หรือการวิเคราะห์สถานการณ์นะฮะ หรือว่าการใช้ข่าวสารเข้ามาเนี่ย ก็จะทำให้ผู้เรียนเขาเนี่ยมีโอกาสในการแสดงความคิดเห็นของตนเองกับครูได้มากขึ้น แล้วก็คำตอบเนี่ยมันไม่ถูกฟิกซ์ตายตัวในบทเรียนเพียงเท่านั้น ดังนั้นนะครับคุณครูครับ การเรียนร่วมนั้นวิธีการถามตอบนั้นครูไม่ควรจะเน้นการถามตามบทเรียน เพื่อเช็คความรู้ของนักเรียน เพราะว่ามันได้ถูกใช้ไปกับการประเมินในการรายงานอยู่แล้ว หากครูใช้การถามตอบ ท่านลองใช้วิธีการให้เด็กนั้นคิดวิเคราะห์นะครับถึงความเป็นไปได้ เน้นความคิดสร้างสรรค์ การคาดเดาสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ คุณครูก็สามารถใช้วิธีการเช่นนี้ได้เหมือนกันนะนี่คือการถามตอบที่เราเน้นเรื่องของการเรียนร่วม ต่อมานะครับบอกว่ายุทธวิธีการสื่อสารและความร่วมมือให้ชัดเจนมากขึ้น ครูควรสังเกตการมีส่วนร่วมของผู้เรียนเป็นรายบุคคล อันนี้ชัดเจนตามที่เราได้คุยกันไปแล้วว่า การทำงานกันอย่างมีส่วนร่วมของผู้เรียนนั้น ครูจะต้องประเมินการมีส่วนร่วมของเขาแต่ละคนในกลุ่ม ซึ่งการมีส่วนร่วมนั้นครูอาจจะถามจากเพื่อนร่วมงานด้วยกัน หรือว่าคุณครูอาจจะดูจาก ลักษณะการทำงาน หรือว่าคุณครูอาจจะใช้วิธีการประเมินแบบลองถามเพื่อนคนอื่นซิลองถามประธานกลุ่มซิว่า เด็กชายกเด็กชายขอนั้นเขามี มีส่วนร่วมในชั้นเรียนเนี่ยมากน้อยแค่ไหนนะฮะประเด็นนี้เป็นประเด็นที่ครูสามารถที่จะนำไปใช้ได้นะครับ ต่อมาก็คือว่า วิธีการเช่นเดียวกับสมรรถนะของกลุ่มและคุณภาพปฏิสัมพันธ์ของผู้เรียนนี่ก็เป็นสิ่งที่ครูจะต้องประเมินเช่นเดียวกันนะครับ